วัดลาดสนุ่นจังหวัดปทุมธานี ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญสักการะขอพรพระครูวิบูลย์วันเป็นพระอริยสงฆ์ณที่วัดลาดสนุ่นจังหวัดปทุมธานี ประวัติความเป็นมา วัดลาดสนุ่นเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายตั้งอยู่ในตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า ประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยพระภิกษุโทนญาติของนายเที่ยง ต้นตระกูลบัวเที่ยงบอนอนเนื้อที่ สิบหก ไร่ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ พระอธิการหมงเจริญมากเจ้าอาวาสในสมัยนั้นได้ขอเนื้อที่จากพระคลังมหาสมบัติและได้รับอนุญาตให้เป็นที่วัดอย่างเป็นทางการ สถานที่สำคัญภายในวัด อุโบสถเป็นสถานที่สำคัญที่สุดของวัดภายในประดิษฐานพระประธานปางมารวิชัยแบบสุโขทัยหน้าตักกว้าง สี่สิบเอ็ด นิ้ว กุฏิสงฆ์เป็นที่พักของพระภิกษุสงฆ์หอสวดมนต์เป็นสถานที่สำหรับพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชนสวดมนต์ศาลาการประเรียนเป็นสถานที่สำหรับจัดกิจกรรมต่างๆของวัดเช่นการอบรมการประชุมและงานบุญ วิหารเป็นสถานที่สำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปและปูชนียวัตถุอื่นๆ พระพุทธชินราชจำลองเป็นพระพุทธรูปจำลองจากวัดพระศรีรัตนศาสดารามรอยพระพุทธบาทเป็นรอยจำลองรอยพระพุทธบาทพระพุทธโสธรจำลองเป็นพระพุทธรูปจำลองจากวัดมหาธาตุวรวิหารพระศรีวลีเป็นพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าท้าววิรุฬหกเทพผู้เป็นใหญ่ด้านทิศใต้ปกครองเหล่ากุมภัณฑ์และครุฑ กิจกรรมที่น่าสนใจ สักการะพระประธานปางมารวิชัยพระประธานในอุโบสถของวัดลาดสนุ่นเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยแบบสุโขทัยเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนไหว้พระพุทธรูปปางมารวิชัยนอกจากพระประธานในอุโบสถแล้วทางวัดยังมีพระพุทธรูปปางมารวิชัยอีกสามองค์ประดิษฐานอยู่ที่ศาลาการประเรียนวิหารและหอสวดมนต์ ขอพรพระวิรุฬหกเทพที่วัดลาดสนุ่นมีรูปหล่อพระวิรุฬหกเทพซึ่งเชื่อกันว่าเป็นผู้ปกครองกุมภัณฑ์ครุฑผู้คนนิยมมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเช่นโชคลาภค้าขายการงานเป็นต้น ทำบุญไหว้พระพุทธชินราชจำลองทางวัดมีพระพุทธชินราชจำลองขนาดหน้าตัก ห้าสิบเก้า นิ้วประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถผู้คนนิยมมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลไหว้พระพุทธโสธรจำลองทางวัดมีพระพุทธโสธรจำลองประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถผู้คนนิยมมาสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล ไหว้พระศรีวลีพระศรีวลีเป็นพระอรหันต์ที่เป็นเอถักบุคคลในด้านโภคทรัพย์ผู้คนนิยมมาไหว้พระศรีวลีเพื่อขอพรให้โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาฟังเทศน์ฟังธรรมทางวัดมีการจัดกิจกรรมฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ผู้คนนิยมมาฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อความสงบในจิตใจ การเดินทาง โดยรถยนต์ส่วนตัว วัดลาดสนุ่นตั้งอยู่ถนนลำลูกกา ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีจากกรุงเทพ โดยรถสาธารณะ สามารถขึ้นรถสองแถวสีฟ้าสายคูคต ลำลูกกาลงป้ายหน้าวัด เวลาเปิดปิด หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา คำอธิษฐานจิต ข้าพเจ้าตั้งจิตอธิษฐานด้วยพระพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าตั้งใจทำมาแล้ว ตั้งแต่อดีตชาติตอนต้นที่เป็นคุณงามความดีทั้งหมด จนถึงปัจจุบันชาตินี้และที่ขณะกำลังทำอยู่นี้ ขอเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในชาติปัจจุบันนี้หากมิถึงแต่ประการใด ขอคำว่าไม่รู้ไม่มีไม่สามารถทำได้จงอย่ามีบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงพระนิพพาน และขอให้ข้าพเจ้ามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ขอให้นึกถึงความดีได้ขอให้ได้อยู่เบื้องบน อย่าลงสู่เบื้องล่างขึ้นชื่อว่าอบายภูมิทั้งสี่มีนรกภูมิเป็นต้น จงอย่ามีบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ ข้าแต่เทพเทวดาผู้เป็นสักขีพยานในการรักษาทรัพย์ ตั้งแต่อดีตชาติจวบจนปัจจุบัน บุญกุศลใดก็ตามทรัพย์ใดก็ตามที่ข้าพเจ้าพึงสั่งสมมา ให้ข้าพเจ้าได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในดินแดนสุวรรณภูมิ ได้พบพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้พบปวรพระพุทธศาสนา ได้พบพระศรีคเนศได้พบพญานาคราช หรือเทวดาองค์ใดที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใช้เวลาที่มีอยู่ในภพชาตินี้ในการทำนุบำรุงรักษาบ้านเมืองและศาสนา ขอการดูแลบำรุงอุดหนุนตัวเอง ครอบครัววงตระกูลให้มีอิสรภาพ ให้สำเร็จสะดวกสบายทรัพย์ใดมีอยู่จริง ทั้งที่ดินทั้งใต้น้ำทั้งอากาศ ขอให้หลั่งไหลเข้ามาที่ในชีวิตของข้าพเจ้า สาธุ